สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมทั้งหมดที่ผมสร้าง ซึ่งเกมที่ผมจะมารีวิวก็2เกมนี้แหละ แล้วก็เกมนี้ด้วยนะคุณผู้ชม 3เกมเลยดีกว่า เพราะว่าไอ้เกมเนี้ยมันคือเกมอันเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่า ครึ่งผมลบคลิปไปแล้วเพราะว่า มันดันนี้มา ก็รีวิวเกมนี้แล้วกัน เริ่มนี่ก็คือเกมปัญญาอ่อนอันแรกที่ผมได้สร้าง มา ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เอาล่ะแน่นอนก็เหมือนเดิม ผมไม่อ่านเนื้อเรื่องให้อยู่นะคุณผู้ชมก็ไปหาอ่านกันเอง อ่ะ ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ตายไอเวน ซึ่ง มันเป็นเกมนั้นเลยในนี้จบแป๊บเดียว ใครจะไปหาอ่านเนื้อเรื่องจะไปหาเล่นก็ แนะนำ ถ้าจะอ่านก็จะเสร็จเนื้อเรื่องให้ไป เล่นเอาเอง ทำไม ขี้เกียจครับ ก็เกมนี้ไม่มีน้ำมันหรอกเปลวสมบัติที่อยู่หลังเกาะนั้นให้ได้ แล้วก็มีไอ้โครงกระดูกสเกเลตัน สีฟ้าหรือไอ้เหี้ยนั่นเฝ้าอยู่ ที่เหลือก็ไปสู้เองแล้วกัน ผมจะวันช็อตมา เพราะว่านักธนูเอ็กนักธนูอะไรมา ข้ายิงหัวเจ้าแน่โอ้ โอ้ไอ้ขวานไอ้ขวานไอ้ขวานออก ไอ้ขวานแตกอะ เออแตก เดี๋ยวจะไปสเกเลตันใหญ่มันยืนลอยมาหาผมเลยเฮ้ย ออกออกเอาไว้ ช่วยด้วยโอ้ ฟึบ เออแตกละ มานี่ก็คือบอสโง่ๆของพวกเรา ยิงมันผู้ชม มันตายละ ไป เก็บ แค่นี้แหละ โอ้ยแป๊บนึงนะ โอเคมาละเนี่ยแหละผมจะเล่นเป็นพลนักดาบ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวปกป้องไอ้นี่นะผู้ชม ไอ้ธงของเราอะซึ่งมันจะมีพวก skeleton พวกนี้น่ะ summon มาแล้วพวกเราต้องฆ่า ทำไมไปทำลายธง ก็ไล่กระทืบแหละซึ่งมันจะมีไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นจะรอดไหมเนี่ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยติดคอยช่วยคอยแน่เอามาช่วยเพื่อนช่วยนางนี่สู้ก่อน เฮ้ยเวนจะพังแล้ว เอ้ย จะไม่ยอมเลยเด็ดขาดโอ้ยไอเวนนี่ มาจบแล้ว เล่นลำบากชิบหายไปแล้ว แล้วเราก็มาเล่นเกมนี้ ซึ่งคุณผู้ชมก็ ไม่ควรใช้มากนะครับเกมที่ผมสร้างทั้งหมดก็ เกมปัญญาอ่อนหมดแล้ว ซึ่ง ในเกมนี่คือ มันก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะผู้ชม ยังไงเหรอ เราจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งอ่ะเนี่ยที่นอนโง่อยู่ตรงเนี้ย ที่ต้องออกไปจาก สถานที่ตรงนี้ให้ได้แล้วก็มีขวานวางอยู่ตรงนี้ผู้ชมก็หยิบแม่มนะ นั่นแหละมันก็มีไอ้เฮนั่น อยู่ข้างนอกแล้วก็เดินมาเก็บขวาน เพื่อไปเปิดประตูตรงนี้ เอาจริงกูจะก็ มา เอาขวานเพื่ออะไรเพื่อ เอาจริงก็ในห้องนั้นก็มีแค่ขวานละ ไอ้เวนตายเลย เฮ้ย รีบเปิดรีบเปิดไอ้เวนนี่มาอีกละ ตีข้าตายอัดประตูน็อกตายหาเลย ต้อง ไปให้ได้เฮ้ยเพื่อนหวัดดี ตื่นแล้วเหรอโอ้โทษที โอ้ยรีบไปฉันจะรีบไปได้ ผมตาย ช่างแม่งละเกมนี้คงมีแค่นั้นละ ไปปิดนาฬิกาให้หน่อยมันส่งเสียงดัง วีกโวยวายนะ มาต่อไปเกมต่อไปเกมนี้ล่ะ โอ้โยทุกคน โอ้ย มาเกมนี้ไม่ใช่เกมแนวนะมากคุณผู้ชม เรื่องภารกิจของเรานั่นก็คือ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นคนที่เดินตามพวกเรามาทั้งหมดนี่ไหมเขาคือผู้รอดชีวิตเราต้อง ภารกิจเราก็แค่พาพวกเราไปผู้รอดชีวิตไปที่หอนะ แต่พวกเราต้องค่อยๆไปว่าทำไมไอ้ล็อบบี้พวกนี้มันตีแรงนะ ถ้าพวก เราก็ไม่รีบนะผู้ชมเดี๋ยวจะตาย เรื่องเกมนี้จะให้แค่ชีวิตเดียวนะผู้ชม โอเคมันเป็นเกมแนวค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม อืมอืม อืม อืมอืม โอ้ย อืม ตายไปซะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้อย่าเพิ่งกระโดดตกใจ รู้ว่าความลำบากของการหิวสมองมัน นี้แต่จะไม่เป็นคิดสั้นนะ ตรงนี้เพื่อนเราก็ตามมา ถึงฮอแล้วมาขึ้นฮอแล้วผู้ชม ชนะ เอาละโอ้สวัสดีผู้ชม กลับมาอีกครั้งหนึ่งละซึ่งผมจะเล่นเป็นฝ่ายเหลือง ซึ่งเมื่อกี้มันเกิดอาการไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มา นี่เกมนี้เป็นเกมแนวยิงปืนทั่วไป แนวจิตคงนะผู้ชม เอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายตาย เอื้อ เอื้อตาย เราคุ้มครองของเราไว้ นั่นนั่นนั่นเออ เราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งยึดธงพวกเราได้เหมือนกัน เดี๋ยวมันวิ่งไปไหนแล้วนั่นนั่นนั่น เริ่มสลบผู้ชม เออ มา อืม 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 โอ้เอ้ยเอ้ย ผมมายิงเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage นะ เอาละ เพิ่มเอ้ยเอ้ยเออ คือยิงมัน ยิงมัน อืม อืม ซึ่งตัวละครทั้งหมดสี่ตัวนี้ก็ เฮ้ย player นี่นะ player player เหรอฮะ player player สงสารคนเป็นสายแท้ง เออ เออ แต่ครับผู้ชม ซึ่งเกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้นะ ไปหาเล่นกันดู โอ้โห เออ สวยแตก เอ้ย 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 ตายเบิด ทีมเราเนี่ยตายเบิด ยอดซีน่ะ นี่ไง กระโดดยิงหัวเขาฮะ ทำไมเติมกระสุนเติมกระสุน เออ เออ เพื่อนเขาตายแล้ว เย็ดเข้ มา แบบนี้ก็มีเท่านี้แหละ อะไรอะ ไม่มีคน ไม่มีแบบไหนรุ่นถึง 200 คนด้วยซ้ำ มา ไปแล้วเด้อ